สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ Pokemon Trading Card Game นะครับ ในชุด พิเศษนะครับ ก็คือชุด Oishi Greentea นะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับนี่เป็นชุด เมื่อเราซื้อโออิชินะครับ สามขวดนะครับ ก็จะได้การ์ดโปเกมอนนะครับ วันนี้เรามากับน้องเพลงนะครับ นี่น้องเพลงนะครับ นี่นะครับน้องเพลงมีอะไรพูดไหมคะ
Hello everyone, my name is Play. I am 6 years old and I love to talk English and I love Harry Potter.
โอเคนะครับ อันนี้ครับก็ เรามาแกะดูกันนะครับ ว่าในนี้จะมีอะไรนะครับ หน้ากล่องก็ จะเป็น ชื่อสินค้านะครับ ก็คือการ์ด promo Pokemon Trading Card Game นะครับ ก็ สำหรับ เป็นการ์ด promo ที่ collabo กับ Oishi Greentea นะครับหน้ากล่องจะมีปิกาจูนะครับดูแบบนี้เลยดูนะครับ โอเคน้องเพลงช่วยพ่อแกะหน่อย แกะยังไงหรอดูสิ อย่างนี้หรือเปล่าโอเคอย่างนี้มี
ว้าว
ว้าวนี่เลย ในกล่องไม่มีอะไรนะครับนี่ หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด20ซองเนี่ย ครับ20ซองน้องเพลง ใช้กรรไกรหน่อยครับ
ไกล
แล้วก็
แกะซองไหนอ่ะ
ตัดอย่าโดนการ์ดนะตัดค่อยๆตัดอย่าโดนการ์ดนะครับ
แกะซองนี้เหรอ
เด็กๆใช้กรรไกรระวังหน่อยนะครับ ได้ไหมได้ไหมอ่ะ ดูสิ <laughs> ได้ไหม อ้าวได้ไหมยังไม่ได้เนาะโอเคเดี๋ยวพ่อตัดให้
พี่ไปเก่งกับกัน ไกลไหนที่ไม่มีอ่ะ
อ๋อ โอเคนี่ ลองดูค่ะ ได้อะไรได้อะไร
พ่อจะปิดตาจะปิดตา
ริตะเป็นยังไง อ่านชื่อสิ ชื่ออยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนนี่เหรอ คออาคามอโอนมอโอโมนอเอเนกออิกิ คาโมเนกิ
นี่ไงคาโมเน
ชื่อคาโมเนกิ
ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์นี่ครับ สัญลักษณ์โออิชินะครับนี่เห็นไหม
อันนี้ก็มีสัญลักษณ์โออิชิค่ะ
เห็นไหมนี
เดี๋ยวเพีย่งอ่านชื่อก่อน
อ่านชื่อนะ
ดออาดาลออุดุมออะกอมักกออากะดาลุมักกะ
ดารุมักกะนะครับนี่ เราแกะกันนะครับมี20ซอง
เมื่อไหร่จะได้ปิกาจูอ่ะ
นี่ โทซาคินโตะนะครับ
โทซาคินจะสวยอ่ะ
โอเค
อัน นี้เหมือนครึ่งปลาครึ่งยูนิคอร์นเลยค่ะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ครึ่งปลาครึ่งยูนิคอร์นเลยนะอุ้ยนี่มาแล้ว
ใช่ ปิกาจู
นี่ครับปิกาจ
ขออ่านชื่อหน่อย
ู
ปิกาจูแล้วตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ Oishi
ใช่สัญลักษณ์ Oishi ด้วยนะครับ
ปิกาจูคือตัวแล
นี่ได้ซ้ำ
เฮ้ย อันนี้ได้ทำก็คือ คาโม เนกิ อันนี้ทำคือคาโมเนกิ
นี่ ไหนเราจะไปดูว่าเราจะได้ปีนี่ครับ
ฮะ อันนี้
ชิรีน
ชิลีนเฮ้ยรักอะน่ารักมากๆเลย
ไหนโชว์ ไหนโชว์ให้เขาที่ครับโชว์ให้เขา โชว์ให้คนดูด้วยว่านี่มีนี่ชิรีน นี่เป็นตัวแรกอีกตัวหนึ่ง ชื่อ ปิ๊ปปี้
ปิ๊ปปี้เหรอ
ปิ๊ปปี้นะครับปิ๊ปปี้
ทำไมเหมือนจิกกะลี่พัฟจัง
แต่ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ใช่วิกลี่พา
ดูสิทุกคนคิดว่าเหมือนจิกกะลี่พัฟไหม
ตัวนี้ดีชื่อ
เฮ้ยขอดูหน่อยชื่อว่ามา คออุคุมาคุ โนชิตะ ตัวนี้คือมาคุโนชิตะนะคะ
มา อ้าวตัวนี้ตัวแรกอีกตัวหนึ่ง
จออิจิรออาราชออิชิจิราชิใช่ไหม
ใช่จิราชิ
ตัวนี้คือจิราชินะคะน่ารักไหม
น่ารักนี่ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่น้องปลาชาลิทัสซื้อ
ขอ อ่านดูอันนี้คือ ชาลิทัสึโอ้โห เหมือนกุ้งจังเลยค่ะ
เหมือนกุ้งไหมเป็นซูชิไหมเหมือนกุ้งซูชิ
เหมือนกุ้งซูชิ
บาจิอุนิบาจินอุนิ
บาจิ อูนิ
บาจินอุนิ
อันนี้คือบาจินูนินะคะ
นี่บาจินอุนิ โอ้โหไม่ซ้ำเลยนะเนี่ย
ไม่ซ้ำเลยเหรอ
ซ้ำน้อย
ซ้ำน้อย
เนี่ยมีซ้ำแล้ว
เฮ้ยซ้ำ
โทสะอินโด
โทสะอิน
โด
โดอันนี้คือโทสะอินโด ตัวซ้ำนะคะมันไม่เหมือน
ตาทอง
ลาชมพูครึ่งม้ายูนิคอร์นเลยค่ะเฮ้ย ปิกาปิกาปิกาจูอีกแล้วค่ะ
ได้ ได้ปิกาจูนี่ได้ปิกาจู คิดว่าจะได้ปิกาจูหลายใบหน่อยดีจัง
ได้ปิกาจูสองใบมาแล้วเฮ้ย
ตัวน
ตัวีนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ
้ซ้ำ บาจินนี้ นะครับ
โอ้โหยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะพ่อเจียว
เขาบอกว่าในนี้มีทั้งหมด10แบบ
โอ้ 10แบบเลยเหรอ
เราจะได้ใช่เราจะได้10แบบครบไหมเรามานับ
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้น่ารักน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ
ใช่
ว้าวตัวนี้จะเป็นอะไรลุ้นกันโปเกมอน ทุกตัวเป็นโปเกมอนหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวโปเกมอนหมดเลย
อันนี้เหมือนเดิมแต่ ทุกคนคิดว่ามันเหมือนจิกกะลี่พาร์ไหมคะ เหมือนไหมคะทุกคนเหมือนจิกกะลี่พาร์ไหมคะ
เหมือน ก็เหมือนนะ
อ่าฮะ ก็คือว่าจิกกะลี่พาร์อย่างนี้ตัวเหมือนเดิมที่ใส่ชูชิ
อ่ะ เหมือนกุ้งเหมือนกุ้ง
เหมือนกุ้ง
เหมือนกุ้ง
ปลาทะเลที่ใส่ชูชิ
ปลาเลซูชิ ใช่แล้ว นี่
อันนี้ได้เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนน่ารักเกิน
ได้เหมือนเดิมเลย ใช่ ไหนดูซิ
ว่านี้จะได้อะไรอ่ะ
อะไรนะ
พี่ขอโชว์ได้ไหม
ใช
อัน่นี้ก็ได้ตัวเหมือนเดิมนะคะมา คุ โน ชิตะอันนี้คือมาคุโนชิตะนะคะตัวเหมือนเดิม
ตัวเดิมแล้วตัวนี้คือ ตัวอะไร
โอ้ จิราชิค่าตัวจิราชิค่าดูแลเหมือนเดิม
แสดงว่าเราได้10ใบ10ใบก็คือ
ไป
ทั้งหมดเนี้ยเขาบอกว่ามีทั้งหมดการ์ดสุ่มมีทั้งหมด10 แบบ
หยิบแบบ
จะ การ์ดสุ่มทั้งหมด10แบบเพราะฉะนั้นเราจะได้แบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในนี้มี20ซอง
แต่มีบางอันซ้ำกันนะคะรู้ไหม
นี่แต่ดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20เรามี20ซอง
สอง มีบางตัวซ้ำกันนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราได้การ์ดที่ไม่ซ้ำกันกี่อันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นี่
หมดแล้วเหรอ
9นะครับ
หมดแล้วเหรอพ่อ หมดแล้วเหรอ
10นี่ไงครับไม่ซ้ำกันเลย10ใบนี่ไง
หมดแล้วเหรอ
นี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนี่ไม่ซ้ำกันเลย10ใบ
ไม่ซ้ำกันเลย10 ใบ เดี๋ยว หนูจะจับคู่กันนะคะ เดี๋ยวจะจับคู่กัน
ไม่ซ้ำเลย
เดี๋ยวหนูจะจับคู่กันนะคะว่าตัวไหนเหมือนกัน ขอดูก่อนนะ
1 2 3 4
ว่าตัวไหนเหมือนกันจะจับคู่
5 6 7 8 9 10
หนูจะลองจับคู่ค่ะ โอเคหนูหันไปทางนี้นะคะให้คุณพูด
นี่10ใบไหมลองนับสิ
หนูจะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบ
ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหม
โอเค ไม่ทำกันเลยเดี๋ยวหนูขอลองดูก่อนว่าหนูจะจับคู่ยังไงขอตรงนั้นมารวมกับตรงนี้หน่อยห
นี่ครับโมเนกิ 10ใบพอดี
นูจะลองจับคู่
จับคู่กันสิจับคู่กัน
หนูจะ เปิดให้มัน อย่างนี้นะแล้วหนูก็จะจับคู่กัน
ไหน
หนูจะลองเปิดไปมา
เดี๋ยวให้ จะให้น้องเพลงลองจับคู่นะครับ
โอเค ถ้าหนูจับคู่ได้หนูก็จะเป็นนักจับคู่ หนูจับคู่ได้แล้ว 2ตัว
อันนี้ ได้นะคะ ได้ปิ๊ปปี้2ตัวนะครับ
ปิ๊ปปี้2 ตัว
เอามาแล้วก็
แล้วก็ ทำเองเหมือนพี่ทำเอง
ทำเองนะทำเองให้เพลงทำเอง
แล้วก็ ตัวนี้2ตัว
ใบตัวนี้2ตัวนะครับ โอ้หนึ่งกล่องได้จะครบไหมเนี่ย
เดี๋ยวรอก่อนนะ
สอง
รอก่อนนะพ่อ
โอเค
โอเคตรงนี้ก็ จับได
สองตัวได้สองตัว
้ จับไม่ได้อะ
ไหนไหนไหนนี่ ใบที่สี่แล้วนะครับใบที่สี่แล้วนะ
ปิกาจู ปิกาจู
ใบที่ห้านะครับ ใบที่ห้า ใบที่หกแล้ว ใบที่เจ็ด
และหนูจะลองดูว่าตัวไหนที่ไม่มีคู่
ใบที่แปด ใบที่เก้านะครับ แล้วก็ใบที่10 นะคะ
โอ้โห
ก็ได้ทั้งหมด1กล่องนะครับผมได้ทั้งหมด2ชุดนะครับนี่2ชุด
ไม่มีโปเกมอนตัวไหน ไม่มีคู่เลยค่ะไม่มีเลย
ใช่ครับ ก็ถือว่า
มีคู่ทั้งหมดเลย
ใน 1กล่องนี้นะครับ ได้ครบ2ชุดเลยนะครับเอาไว้สะสมได้2ชุดเลยสามารถเอามาใส่แฟ้มแล้วก็เอาไปแบ่งเพื่อนได้อีก1คนนะครับเห็นไหมครับว่าค่อนข้างที่จะค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับเพลงว่าไงคะ เยี่ยมมากเลยโอเคนะครับก็ขอขอบคุณที่ดูจบนะครับขอบคุณมากครับ
Goodbye.
ขอบคุณครับสวัสดีครับ